สวัสดีครับ กลับด้านเนี่ยปัญญา ตอนนี้ ผู้หลงไหลเล่าเรื่องการบรรลุธรรมเล่าเรื่องความรู้กันเต็มไปหมด TikTok <laughs> ทำไมมันยุคนี้มันยุคเมาธรรมเนี่ย บ้าความคิดกันเต็มไปหมดเลยวะ ช่วงมันเป็นยุคครับ สมัยก่อนยุคของ ภาษาบาลียุคของพระเทศ พระที่ขึ้นธรรมาเทศพระเอา พระไตรปิฎกมาศึกษากันข้างใครกันเหลือเกิน ยุคนั้นจะมี ยุคการปฏิบัติด้วย ผสมผสานยุคหนึ่งยุค พระ ถ้าพันพระ ปฏิปทาก็จะออกบวชออกเคร่งครัดในศีลอัดศีลพจน์ อีกพวกหนึ่งเป็นเทวราชแบบ เขาเรียกพระอะไรพระป่ากับพระบ้านน่ะ ผมแม่ง ไม่รู้เว้ย นั่นแหละพวกนี้ก็จะศึกษาแต่ตำราตอนนั้นมันยุคนั้นมันเฟื่องฟู แต่ตอนนี้ยุคแห่งการปฏิบัติ ที่กระทำแบบนั้นน่ะ มันเปลี่ยนไปมันไม่ค่อยมีเพราะว่า โลกมันเจริญบ้านเมืองมันเจริญ นะฮะ ยาเสพติดก็เยอะ มันไม่ปลอดภัย คนก็เลย ไอ้นี่ นะฮะ แล้วก็เป็นยุคแห่งการเมาธรรมเล่าเรื่อง ไม่มีใครรู้เห็นมันจริงๆนะแล้วมันออกมานั่งเล่านั่งสอนคนตั้งตน ผม มันบวก แห่งยุค แห่งศรีวิไลทางความเจริญแต่ว่าจิตใจคนน่ะกิเลสหนา คือหลงอ่ะความหลงมันเยอะ นะ ผมนึกบอกว่าเดี๋ยว ยุคแห่งการเมาธรรมยุคแห่งการ ความเชื่อผิดๆมิจฉาทิฏฐิ อาจารย์ใหญ่หรือผู้คงแก่เรียนที่นั่งแท่นเป็นพระอรหันต์พูดไปเรื่อยนะฮะ ตอนนี้ อยู่ในกะลาเนี่ย หลงอยู่ในกะลาเนี่ย นะฮะ หาที่จบไม่ลง หาที่จบไม่เจอจับแพะชนแกะ หลงตัวจุ๋งจริงจังกันหมดนะฮะ ผมจะบอกตอนนี้ แล้วผมจะบอกว่าผมเขียนหัวข้อมา พระพุทธเจ้าไม่ได้นั่งคิดทั้งคืนแล้วตรัสรู้แบบพระตอที่ใส่แว่นนะนั่งเทศนะ เนี่ย มันขัดแย้งในตัวเอง นะไปนั่งคิดเอาอย่างนั้นคนนั่งคิดเอาก็ตรัสรู้ธรรมกันหมดสิวะบรรลุธรรมกันหมดสิวะ คือดูถูก พระพุทธเจ้าอ่ะ ดูถูกความสามารถของพระพุทธเจ้า ก็เพราะความไม่รู้ของตนเองอ่ะของพระตอนอ่ะ จึงสุ่มเดากล่าวตู่พุทธะ แค่คิดมันก็ผิดแล้ว ไอ้เรื่องที่มันพ้นไปน่ะการพ้นไปอ่ะที่พระพุทธเจ้าท่านพ้นไปแล้วเนี่ย นะฮะ ท่านแค่เชื่อมโยงว่า คนเรามันหลงอยู่ในโลกิยะในสมมุติบัญญัติเนี่ย ในทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ในรูปรสกลิ่นเสียงธรรมารมณ์ ในขันธ์ห้า แค่อุปมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างอะ หลงนะหลงนะมึงฟังกูให้ดีสิ่งที่มึงพวกคุณกำลังพูดเนี่ยมันย้อนแย้ง หาว่าพุทธเจ้าคิดทั้งคืนแล้วบรรลุแล้วตรัสรู้ธรรม นะ คือหลงอะไรหลงใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจธรรมารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงธรรมารมณ์ ขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอะไร ร่างกายรูปทางตาทางหูเนี่ยแหละรวมลงเป็นรูปหมดเลย หลงดูลมหายใจนี่ก็เป็นรูปนะฮะ เสียงก็เป็นรูปกลิ่นก็เป็นรูป นะฮะ สิ่งไหนที่สัญญามันจำได้เป็นรูปหมดเลย เพราะสัญญามันจำได้สังขารจะปรุงต่อได้วิญญาณก็เข้าไปรู้เป็นรูปทันทีพอวิญญาณเข้าไปรับรู้เนี่ยมีตัวตนของผู้รับมีการสืบต่อนั่นคือรูปละเอียดไอ้ตัวเนี้ย แต่รูปหยาบเนี่ยมันมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย นะฮะแล้วรวมลงที่ใจ นะฮะ เกิดผัสสะที่ใจที่จิตนั่นแหละจิตมันทำงาน นะครับ เนี่ย แล้วรูปมันไม่เที่ยง ก็ขันธ์ห้าไงแล้วจะไปบอกว่าพุทธเจ้าท่านเห็น ท่านคิด นั่งคิดทั้งคืนแล้วบรรลุแล้วตรัสรู้ธรรมได้ยังไงในเมื่อ ความคิดน่ะ มันเป็นของไม่เที่ยง คือการความคิดนึกตึกตองเนี่ยไปนั่งคิดเอาไม่ได้การตรัสรู้ นะครับ เพราะว่าเขาออกบอกอยู่แล้วว่าหลงเข้าไปในความคิด เนี่ยมันก็เลยหลงกันอยู่อย่างเงี้ย มันคิดเอาไม่ได้ไง สิ่งที่มันพ้นไปแล้วเนี่ยการตรัสรู้ธรรมเนี่ยมันเลยคิดเอาไม่ได้ว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นี่คือการดำริชอบดำริมรรคมีองค์แปดมาสอนเรา ดำริคำพูดขึ้นมาเฉยๆคือเรื่องสิ่งอุปมาสมมุติขึ้นมาอย่ายึดถือว่าจริงเป็นจริงเป็นจัง เพราะสิ่งที่พระองค์อุปมาขึ้นมา ท่านเห็นแล้วเห็นแจ้งในสิ่งที่อุปมาขึ้นมาไม่ได้หลงคำอุปมาไม่ได้หลงในสมมุติบัญญัติตัวนี้ ไม่ได้หลงในรูปรสกลิ่นเสียงไม่ได้หลงในสิ่งที่ปรุงแต่ง นะครับ เพราะพระองค์พ้นจากสิ่งที่ปรุงแต่ง พ้นไปยังไง มึงต้องมาหากูแล้วมึงจะรู้แล้วกูจะทำให้มึงหลุดออกจากสภาวะนั้นน่ะ สภาวะของความหลงรู้น่ะของความรู้มึงทั้งหมดอ่ะ มึงถึงจะ เห็นถึงจะเกิดปัญญาเห็นว่าเอ้า มันไม่ใช่แบบนั้นนี่เนี่ยอาจารย์มันผิดกันหมดเลยเนี่ย ที่สอนกันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เนี่ย เต็มตลาดอยู่เนี่ยต่างขายของต่างโฆษณาขายของกันนี่หว่า ขายความรู้ตัวเองอะ ความรู้ใครดีแต่อาจารย์วิทย์เนี่ยแค่เล่าเรื่อง ทุกวันเนี่ย ตลาด TikTok ตลาด YouTube แม่งมีแต่เรื่องธรรมะ ถ้ามึงอย่าหลงกดเข้าไปใน ธรรมะแล้วกันนะชิบหายไปป่วง AI แม่งจะลันทันทีเลย กูแทบปวดกระบาลเลยฟังแต่ละคนเนี่ยแต่ละ ท่านผู้เจริญทั้งหลายนี่มันขัดแย้งย้อนแย้งกันไปมาคลิปหนึ่งพูดอย่างเงี้ยคลิปหนึ่งพูดแม่งอย่างเงี้ยย้อนแย้งกันไปมาพูดซะจนเป็นตัวเองเป็นพระอรหันต์สุดท้ายไปขอขมากรรม ไป ขออโหสิกรรม วนอยู่กับคำพูดตัวเองเนี่ย แล้วก็ไปนั่งถามคำตอบคำถามบ้าบออะไรไม่รู้ แล้วก็มโนไปเรื่อยเปื่อยมันจะไป ได้ปัญญาตรงไหนวะ มันจะเข้าใจอะไรในสิ่งที่พระเจ้าสอนนะมีแต่พวกมึงตอบกันเอง ถ้ามึงยังไม่หลุดออกจากตัวจุงจังจุงจริงจังนี่ไม่มีทางหรอกกูจะบอกมันหลอกมึงหมดเลย บางคนก็บอกพระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ไปอ่านในพระไตรปิฎกมา ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์สมมุติขึ้นมาพูดแล้วมึงก็ไปเชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดพุทธเจ้ากำลังอธิบายว่า นี่นะคือแก้วน้ำนะ แก้วน้ำ สมมุติชาวโลกเขาให้ดื่มอย่างเงี้ย ที่จริงแก้วน้ำใบเนี้ย คนที่ผลิตมันขึ้นมาเขาแค่ตั้งชื่อสมมุติแต่พึงไปหลงชื่อสมมุติตรงนั้นนะแต่ไอ้ที่มึงทำอย่างเงี้ย มันคือความจริง นะฮะ แต่เวลามึงจะใช้มันน่ะ สัญญามึงถึงจำได้ว่ามัน แก้วเอาแก้วมาตักน้ำกินที่ลูก ถ้าลูกมึงหยิบ กะละมังมาเนี่ย ไม่ใช่ละเพราะมันไม่ตรงต่อสัญญาไม่ตรงต่อการงานที่มึงใช้แต่พวกมึงไม่เห็นเรื่องแบบนี้หรอก นะฮะ มึงไม่เคยเห็นมึงมีแต่หลงอยู่ในนั้น เวลาคิดไม่เห็นเวลาเห็นไม่คิด นี่ไง แล้วก็พากันไปละความคิดที่หมายไปโทษความคิดบ้าง อีกพวกหนึ่งก็บอกว่าความคิดนี่แหละ อาศัยความคิดนี่แหละ ใช่ใกล้เคียงเว้ย อาศัยความคิดอาศัยความรู้สึกอาศัยรูปอาศัยเวทนาอาศัยสัญญาอาศัยสังขารอาศัยวิญญาณ อาศัย ธรรมารมณ์ทั้งหลายอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ อาศัยตรงนี้แหละเพื่อให้เกิดปัญญา แต่ไม่ใช่เอามันเป็นเครื่องมือนะ คือมันเป็นเพียงแพ อาศัยมันปรากฏขึ้นมาไง ไม่ใช่ไปเชื่อมันว่าพอมันคิดขึ้นมาอ๋อนี่แหละความคิดอ๋อความคิดนี่คือภพคือชาติ มึงไม่ได้อาศัยมึงหลงมัน ไปติดกับดักมันอยู่เรื่อยเนี่ยแล้วก็บอกว่าความคิดเกิดดับ ไอ้คำว่าความคิดเกิดดับเนี่ยมึงยังไม่เห็นมันเลย มันพูดไม่ได้ตรงนั้นน่ะ นะ มันเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์มากเลย อาจารย์เห็นตรงนี้แหละ ถึงรู้ว่าคนบนโลกใบนี้มันติดกันหมดเลยเนี่ย ติดตรงนี้กันอะติดมโนกรรมหรือมโนวิญญาณการสืบต่อเก็บ ก็คือทิฏฐิมานะนะฮะ ทิฏฐิมานะเชื่ออยู่มีความเชื่ออยู่ เชื่อว่าในสิ่งที่ตัวเองรู้ตัวเองพูดนะเป็นของจริงเป็นความจริง เชื่อว่าตัวเองรู้จริงๆเชื่อว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ เชื่อว่าตัวเองเป็นโสดาสกินาอนาคา เชื่อไปหมดเชื่อได้ว่าพระพุทธเจ้ามีอย่างนี้ตัวอย่างนี้จริงๆรูปร่างท่านเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่น คือเป็นหลงยึดมั่นถือมั่นในส่วนเนี่ย ในความเชื่อทั้งหลาย ยังไม่เห็นความจริง ที่นั่งเล่าอาจารย์วิทย์แค่สมมุติแม่งสตอรี่เป็นขยะออกมาแต่ละขณะแต่ละขณะทิ้งไป นะฮะ เหมือนแต่งนิยายอ่ะ คำตอบที่คำถามที่เธอถามมานะคือคำตอบของเธอเองแต่เธอไม่มีวันเข้าใจหรอกเพราะเธอยังทำลายทิฏฐิมานะตัวนี้ไม่ได้ นะฮะและทุกคนที่นั่งแท่นสอนธรรมะก็ยังทำลายทิฏฐิมานะตัวนี้ไม่ได้ ทำลายตรงนี้ยังไม่ได้กัน ก็เลยสุ่มเดามั่วซั่วไปหมดนะฮะ <laughs> มั่วไม่พอไปเลอะเทอะไปหมดเลย มันไม่ใช่อย่างที่เธอ คิดกัน นะฮะ เอาหัวข้อสักหัวข้อเขียนไว้เยอะมากมายเลยเพราะว่าอาจารย์ไม่จำแล้วไง คือต้องตั้งหัวข้อเขียนไว้แล้ว มาพูดนะฮะเขียนไว้ใช้ดำริมันขึ้นมาแต่เป็นเรื่องสมมุตินะเว้ย อย่าเชื่อจริงๆ แค่ฟังแค่รู้เรื่องตรงนั้นแล้วทิ้งไปเลยอย่าไปจำต่อแล้ว อยากจะไปสอนคนอยากจะไปบอกคนนะนั่นแหละมันเป็นสัญญามโนมึงแล้ว นะฮะมันเป็นกิเลส สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยพูดออกไปแล้วเธอยึดนะมันเป็นกิเลสทันทีเลย นะฮะแค่ฟัง ไปตามนะฮะ <coughs> สังโยชน์10นะฮะ เดี๋ยว สังโยชน์10สังโยชน์มี10ตัวนะฮะ งงไว้ตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์หาก่อน อาจารย์ได้แชร์ใน Facebook อยู่ มาแล้ว บทความจากอ.อิสระ ผู้ที่พ้นจาก อวิชชาตัณหาอุปทานในจิตเขาจะไม่ติดในสังโยชน์10นะฮะ แต่ยังมีโลภะโทสะ อยู่ เป็นเรื่องธรรมดาเพราะยังมีหูตามีหูนะฮะ แต่ดับ เจ้าโมหะคือเจ้ากิเลสตัวจิตมโนวิญญาณที่จะไปเกิดต่อ นะฮะที่จะไปสืบต่อแล้วเกิดต่อท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสารนะ ส่วนโลภะโทสะอยู่ในส่วนของขันธ์ห้าเรียกว่าอนุสัยกิเลสคือนิสัยพฤติกรรมซ้ำๆนั่นแหละ กิเลสส่วนนี้ยังมีอยู่ตามเหตุปัจจัยมากน้อยไม่เท่ากันนะฮะ เพราะคนเราเกิดมาหน้าตาก็ยังไม่เหมือนกันอยู่ที่บุคคลใครเจริญเมตตามากๆโทสะก็จะน้อยลง นะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมาว่ากูอีกนะอาจารย์เจริญเมตตามากๆกูเมตตาเนี่ยของกูอยู่แล้วกูไม่ต้องเจริญหรอก นะฮะ เมตตามากๆโทสะก็จะน้อยลงใครเจริญพรหมจรรย์มากๆราคะ นะฮะ ก็จะลดลงนะฮะ กิเลสที่ละเอียดสุดคือโมหะรองลงมาคือโทสะหยาบสุดคือโลภะนี่นะฮะอาจารย์วิทย์ <coughs> สมมุติขึ้นมาพูดนะมึงอย่าไปเชื่อจริงๆจัง อาจารย์วิทย์ดับตัวโมหะกิเลสในจิตขาดสิ้นอาสวะส่วนนี้ไปแล้วนะฮะ ส่วนสุดท้ายส่วนที่มันละเอียด ส่วนโลภะโทสะก็แล้วแต่เหตุปัจจัยใครมาด่ากูก็โกรธอ่ะกูก็แต่กู ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไอ้ตรงนี้แหละแม่งมันพูดกันยาก ถ้ามันไม่เห็นเองเนี่ยมันไม่มีวันเข้าใจเลยเพราะมันจะเอาความคิดมาตัดสิน นะฮะ อาจารย์วิทย์ดับตัวโมหะกิเลสในจิตขาดสิ้นอาสวะส่วนนี้แล้วส่วนโลภะโทสะก็แล้วแต่เหตุปัจจัยอาศัยมรรคแปดเป็นทางสายกลางให้เดิน นะฮะเพราะยังมีชีวิตอยู่เมื่ออายุเรามากขึ้นความสุขุมมันจะเพิ่มขึ้นโลภะจะลดน้อยไปเองตามอายุไข โลภะ มันมีโลภะก็คือความโลภ นะฮะ ความโลภมันยังมีมันไม่ได้มีความโลภมันมีความเป็นกลางๆมีความอยากเป็นปกติ แล้วก็ราคะกามราคะอะไรพวกนี้ก็เป็นชีวิตเป็นฆราวาสถึงเป็นพระมันก็มีไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่ที่ว่า เราจะเป็นพระต้องถือพรหมจรรย์ไงเป็นฆราวาสก็อยู่ในมรรคแค่นั้นเองเพราะพระ มีพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้มันจะเสื่อมเสีย ถ้าพระ ไปเล่นกามมากๆมันเป็นอนุสัย พฤติกรรมซ้ำๆแต่ฆราวาสกูก็ต้องนอนกับเมียกูอยู่เว้ย ให้ไปนอนกับคนอื่นไม่ได้ นะ แต่คุยกับสาวๆได้ไหมได้ คุยได้ แต่แม่งอย่าไปหลงแล้วกันคุยสนุกสนุก นะกูจะบอกแต่คุยไปคุยมามันจะเกิด อารมณ์นะฮะถ้าคุยในเชิงชู้สาวคุยกับสาวได้ แต่คุย ในเรื่องธรรมะ นะฮะ นะครับ ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยอาศัยมรรคแปดเป็นทางสายกลางต้องอยู่ในมรรคไง นะฮะ เมื่ออายุเรามากขึ้นความสุขุมมันจะเพิ่มขึ้นโลภะโทสะ โลภะจะลดลงจะลดน้อยไป ตามเหตุอายุไข ไปเองตามอายุไขส่วนโทสะกำจัดได้ด้วยการวางด้วยปัญญาบ่อยๆก็จะค่อยๆหมดไปเพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นแค่อาสวะ มันเป็นแค่ สภาวธรรม ไม่เมื่อหมดสิ้นยึดทำลายโมหะแล้วมันก็ไม่มีผู้ยึดติดมันเป็นเครื่องอาศัยฮะ มันก็ยังร้อนยังเย็นยังหนาวอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเวทนาตัวเนี้ยมันเป็นเวทนาส่วนของขันธ์ นะฮะ <coughs> ดูที่ว่าเราจะเล่นกับโทสะไหมแค่นั้นเวลาอะไรกระทบพอใจไม่พอใจนะ จะเล่นกับ โลภะไหมโลภะคือความพอใจไงฮะ โทสะคือความไม่พอใจความโกรธ นะฮะ ส่วนโทสะ เล่าไปแล้วอาจารย์วิทย์พูดตรงๆเลยว่ากิเลสในขันธ์ห้า คือโลภะโทสะนี้อาจารย์ยังมีอยู่นะผมสารภาพเลยว่าผมยังมีอยู่ เพราะผมยังไม่ตายซึ่งพุทธเจ้าท่านก็มีอยู่ นะฮะแต่ท่านจะเล่นกับมันหรือไม่เล่นกับมันแค่นั้นเอง นะฮะท่านสุขุมขึ้น ตอนที่ท่านอันนั้นท่านก็ไม่ค่อยไปนั่นก็สลัดคืนสลัดคืน นะครับ อาจารย์วิทย์พูดตรงๆเลยว่ากิเลสในขันธ์ห้าคือโลภะโทสะนี้อาจารย์ยังมีอยู่แต่อยู่ในมรรคแปด อาจารย์ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน ถ้าใครอยากจะนั่นกับมันก็เจริญพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องขัดเกลา ก็บอกแล้วไง ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์แค่บอกไปใครจะทำอะไรก็ได้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วถ้าคุณทำลายตัวโมหะนี่ได้ <coughs> เพราะอาจารย์เน้นที่ ตัวโมหะดับอวิชชาให้ได้ที่เหลือพวกคุณไปขัดเกลาเอาเองแล้วคุณจะสำเร็จลุล่วงทุกอย่างแต่ถ้าโมหะของคุณยังทำลายไม่ได้ยังดับไม่ได้คุณก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่มีวันจบสิ้น นะฮะ เนี่ย เพราะฉะนั้นส่วนเนี้ย มันเป็นส่วนที่มันหยาบแล้ว กิเลสภายในอ่ะ ตัวจุงจิงจังต้องดับมันได้ก่อน มันถึงจะพ้นจาก การบีบคั้นจากการสืบต่อ ส่วนทางขันธ์มันก็ เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะ เวทนาก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีเวทนา ไม่ใช่ไม่มีโกรธเลยไม่มีพอใจเลยไม่มีความสุขเลยไม่ใช่ มันเป็นเครื่องอาศัยเฉยๆนะฮะไม่งั้นชีวิตมันก็จืดชืดเสียมันจะไปยังไงถ้าคนไม่มีเรื่องแบบเนี้ย เพราะเรายังอยู่ปะปนกับผู้คนอยู่บางทีต่อให้อยู่คนเดียวบางทีไปเห็น ดอกไม้สวยๆอยู่ในป่าเนี่ยเราไปสันโดษแล้วมันก็เกิด ความพอใจความยินดีขึ้นมามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ นะแต่เราพ้นมันเป็น เรื่องที่ต้องอาศัย นะฮะมันเป็นธรรมชาติของมันเลยส่วนเนี้ยของขันธ์ห้าเนี่ย มันยังมีความพอใจไม่พอใจยังมีเวทนาเหมือนเดิม นะฮะยังมีเห็นของสวยของไม่สวยเหมือนเดิมเพราะมันเป็นธรรมชาติของมันในส่วนของขันธ์เนี่ยพวกคุณยัง ส่วนของ จิตมโนวิญญาณนั่นแหละตัวนี้แหละ ที่พระเจ้าทรงเน้นเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนะฮะ จึงมีสังขารจึงมีการสืบต่อ จึงมีวิญญาณจึงมีนามรูปนี่ไงปฏิจจหลักปฏิจจสมุปบาท อย่าไปมัวละ พระองค์อธิบายเรื่องแบบนี้เสือกไปยึดแล้วไปละไปกระทำหรือไปคิดเอาไปวิเคราะห์เอาแล้วมาสอนกันเต็มบ้านเต็มเมืองหลักปฏิจจสมุปบาทปัญญาอ่อนพระองค์สมมุติว่ามันเป็นของมันอย่างนี้นะ เพราะความไม่รู้อวิชชาไง การจะทำลายความไม่รู้นี่มันทำลายยังไง ถามอาจารย์วิทย์ สมัยก่อนพุทธเจ้า ต้องถามพุทธเจ้าแต่แหม 2,000 กว่าปีแล้วพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว นะฮะ การจะทำลายวิชาเนี่ย มึงต้องมีปัญญา เนี่ยเริ่มเข้าเรื่องแล้วนะปัญญามาจากไหนอะ ถ้าท่านไม่ทำสมาธิอาจารย์ไม่ทำสมาธิไม่นั่นเลยมานั่งโม้นั่งคุย ปัญญามาจากมรรค มรรคไหนก็มรรคของพุทธเจ้าไงสัมมาทิฏฐิไงข้อแรกอะ มึงตองไปดูสิ แล้วตบท้ายด้วยสัมมาสติสัมมาสมาธิ แล้วที่เหลือคืออะไร สัมมาสติสัมมาสมาธิ สติชอบสมาธิชอบแล้วอะไร ปัญญาชอบ เห็นไหม แล้วปัญญามาจากไหนมาจากมรรคข้อแรกแหละสัมมาทิฏฐิเห็นถูก ดำริถูก นะฮะ การงานถูก นี่ไง เจรจาถูก นี่ไง สัมมากัมมันโตสัมมาวายาโมอะไรก็ว่าถูกทั้งหมดมันก็ขัดเกลาไงขัดเกลาอนุสัยไออาสวะขัดเกลากิเลส ในจิตออกไปบางๆก่อนออกไปบางๆเพื่อจะหาเจ้า สัตตนังหรือจุงจริงจังหรือมโนวิญญาณนะฮะ ที่มันสืบต่อเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเนี่ยเพื่อจะ ให้เจ้าตัวเนี่ยมันขัดเกลาตัวหยาบออกไปก่อนพฤติกรรมหยาบๆก็คืออกุศล นะฮะ ของหนักเนี่ย เมื่อขัดเกลาอกุศลมันก็จะเกิดปัญญาเรื่อยๆเพราะเส้นทางของมรรคแปดเนี่ยรวมแล้วมันเป็นปัญญาปัญญาชอบ ทำให้จิตใจมันสูงขึ้นนี่ไง สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วเพื่อจะขัดเกลาจิตใจดวงนั้น นั่นแหละครับมรรคมีองค์แปดคุณเจริญไปเถอะ คุณอย่าไปแบกศีลแบกธรรมคุณอย่าเอาตัวตนไปทำไปปฏิบัติถ้าอยากจะนั่งสมาธิก็นั่งพอสบายๆรักษาธาตุขันธ์แค่นั้นอย่าเอาเป็นเอาตายอย่าคิดว่าเส้นทางนั้นบรรลุธรรมมันไม่ใช่ นะฮะ แล้วผมจะบอกนะ สิ่งที่ผมเห็นแจ้งนะฮะ จากการเดินเส้นทางนี้มานะ และการที่ตอนผมหลุดออกมาแรกๆอ่ะยังไม่แจ้งนะ ผมมาตัดเห็นแจ้งทีหลังเหมือนพุทธเจ้าเนี่ย มันยังไม่แจ้งในเส้นทางมันจึงรู้ว่าเอ้าทุกอย่างมันมีหมดนี่ แต่มันก็ไม่มี ไม่มีอะไรจับต้องได้เลย นะฮะ มันไม่มีอะไร แต่มันมีอยู่ นะฮะ มันไม่มีอะไร แต่มันมีอยู่ มันไม่มีอะไร สุดท้ายนะ ให้ยึดมั่นถือมั่น คำพูดแค่นี้เนี่ยมันคิดเอาไม่ได้นะฮะ มันเป็นคำที่ ถ้าคนที่ถึงตรงนี้ จะเห็นแจ้งทั้งหมดจะเข้าใจในอาจารย์วิทย์เลยที่อาจารย์วิทย์สื่อออกมาอย่างเงี้ยถ้าคนยังไม่เห็นเนี่ย ยังไม่เข้าใจยังไม่หลุดพ้นออกจากอาสวะนั้นนะยังไม่ถึงจุดเนี้ย มันงง มันจะหาคำตอบไม่เจอมันจะคำทางไม่เจอสุดท้ายแล้วพระพุทธเจ้าไปพบว่ารอยเท้าในอากาศไม่มี นะฮะไม่มีที่ตั้งอาศัยของสัตว์ตัวตนบุคคลแล้วเขา สิ่งที่สมมุติขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย หรือสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเห็นทางตาแล้วเราก็สมมุติทางจิตแค่นั้นเอง นะฮะ ไม่มีสิ่งใด มั่นคงถาวรนะฮะ ไม่เที่ยง นะครับ นั่นแหละฮะ ตรงนี้แหละฮะคือ ไม่รู้จะพูดยังไง นะฮะ พระองค์ก็เลยบอกว่า เราสมมุติมาพูดนะกาลามสูตร10อย่าเชื่อ เรากำลังสื่ออะไรบางอย่าง เธออย่าเรียนรู้ไปรู้ไปยึดเอาอย่าไปกระทำในสิ่งตรงนั้นว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นที่เราพูดว่ามัน สังขารมันไม่เที่ยงความคิดไม่เที่ยง ไม่ใช่ไปกระทำเพื่อดับมัน นะฮะมันไม่ใช่แบบนั้นความจริงมันอยู่ที่อาจารย์และตถาคตเมื่อ 2,000 กว่าปี และสิ่งที่ อาจารย์วิทย์เห็น ผมไม่ได้สอนใครไม่ได้มาพูดอะไรแต่ผมมากระแทกจิตใจคุณให้คุณเห็นต้นทางนี้ไปก่อน คุณจะได้เริ่มสงบ นะฮะ แล้วมโนมันจะเริ่มหาเจ้าจุงจริงจังมันจะเริ่มหาตัวมันเอง ไม่ใช่ไปอมเอาความรู้ไปฟังแล้วไปรู้เอามโนไปอมไว้สืบต่อเป็นจุงจริงจังอยู่นั่นน่ะ แล้วก็รู้ไปหมด มันจะทำลายตัวมันเองได้ยังไงก็คือสุดท้ายก็คือตัวมันไงเรารู้มาเยอะตักขันธ์ห้าแล้ว เพราะเจ้ามโนวิญญาณนี่การสืบต่อมันควบคุมขันธ์ห้าอีกทีหนึ่ง นะฮะ เมื่อเราถอยออกจากขันธ์ห้าแล้วเนี่ยมันจะเหลือตัวมันเองเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละตัวมันเองนี่แหละ คือกษัตริย์เลย คือพระราชาเลยเพราะฉะนั้นตัวมันเองก็คือตัวมึงนั่นแหละ การจะหลุดออกมาจากตัวเนี้ยเพราะมึงไปรู้อยู่รู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างแล้วอยากสอนคนอ่ะคือกิเลสของมึงเลย ยิ่งไปรู้เรื่องธรรมเนี่ยมันยิ่งหอมหวานในตัวเนี้ยมันยึดเอาเพราะมันเป็นตัวละเอียดไงตัวหยาบมันปล่อยได้แต่ตัวละเอียดมันปล่อยไม่ได้พอมันยึดแล้วอ่ะ แล้วมันหลงแล้วเนี่ยมันก็เหมือนคนหลงโลกอะแหละ แล้วก็เหมือนคนหลงธรรมนั่นแหละไม่หลงโลกก็มาหลงธรรม แล้วอยากสอนเขาอยากบอกเขา เพราะความรู้ของตัวเองมันเยอะ มันไม่สิ้นรู้สักที แล้วมันยึดเอาอย่างเหนียวแน่นกูจะบอกกูจะสอนให้มึงชี้ให้มึงพ้นจากตัวนี้แหละดับตัวนี้แหละ ดับตัวรู้ตัวการสืบต่อตัวมโนกรรมหรือมโนวิญญาณหรือจุงจริงจังเนี่ยโอเคคลิปนี้จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ